สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมและนี่คือรายการภูมิรีวิวทอยส์นะครับอ่าหลังจากที่นะครับผมเราไปสายไรเดอร์และอุลตร้าแมนแล้วนะผมเราก็มาย้อนกลับมาสายเซนไตบ้างนะครับผมโอเคครับเซนไตสายนี้ที่เราจะรีวิวกันก็คือ ของอาบะเรนเจอร์นะครับผมก็คือ ดี เอ็กซ์ Dino Brace นะครับผม Dino Brace นี่นะครับผมเป็นอุปกรณ์แปลงร่างของอาบะเรนเจอร์ทั้งสามคนก็คืออาบะเรด อาบะบลูอาบาเรเยโร่นะครับผมนะส่วนหน้ากากนี้นะผมก็จะเป็นตัวเสริมของหุ่นยนต์นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็มาดูลูกเล่นกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคครับแล้วก็มาดูรูปร่างหน้าตากันก่อนนะครับผมนะก็ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมนะสวยสดงดงามนะครับ นะโฟกัสนิดนึง โอเคประมาณนี้ครับผม นะตัวนี้คือสวิตช์ครับนะเปิดปิด ลำโพงครับนี่ ซ่อนได้เนียนจังเลยนะครับผม นะโอเคครับตัวนี้เป็นข้อมือครับข้อมือก็จะมีสัญลักษณ์ของอาบะเรนเจอร์ครับ นี่ครับปีนะครับปีผลิตของเขานะ สองพันสอง นะครับโอ้โห โอเค ต่อไปก็ที่ใส่ฐานครับที่ใส่ฐานก็จะอยู่ตรงนี้ครับหาอะไรแหลมๆจิ้มแล้วก็ดึงออกมานะครับผม สาม เอ สองก้อนครับ โอเค แล้วก็มาลองเปิดสวิตช์กันดูนะ อืม เปิดสวิตช์ ครับผมก็จะมีประมาณนี้นะโอเคเปิดอีกรอบครับ ครับไม่มีไฟนะครับผมนะโอเค แล้วก็มา นี่ปุ่มนี้ครับ ปุ่มนี้คือปุ่มติดต่อสื่อสารครับส่วนตรงนี้ครับผม คือการแปลงร่างนะโอเคเราก็จะมาเล่นโหมดติดต่อสื่อสารกันก่อนนะครับผม ก็กดตัวนี้ครับ อีกรอบครับ อีกสักรอบแล้วกันเนาะ ครับผมให้ความเป็นดึกดำบรรพ์มากเลยนะครับแหม <laughs> นะครับผมโอเควิธีแปลงร่างนะครับผมนะก็กดตรงนี้ครับ ครับกดไปทางนี้นะให้มันปากมันอ้านะครับผม ครับ ต่อไปนะครับผมนะเวลาแปลงร่างเขาก็จะกดตรงนี้ครับพร้อมพูดว่า Bakuryu Change นะ Bakuryu Change ใช่ป่าวะเออนั่นนั่นแหละประมาณนั้นนะครับผมว่าโอเคครับ Bakuryu Change ครับผมเอาใหม่นะ Bakuryu Change สักรอบแล้วกันนะ บัคริวเชน ต่อไปแล้วก็จะมาเล่นของอาบะบูกันนะครับผมนะ ก็วิธีแกะนะครับผมแกะหน้ากากนะ ก็แกะให้เอามือแงะครับแงะออกนะ อ่ะพอจะออกมาแล้วนะครับผม โอเค แล้วก็เวลาใส่ครับ ก็ใส่ตรงๆเลยครับ ตามร่องนะครับ ตามร่อง ก็ตรงนี้ จึ๊บ อ่า ครับผม มันก็จะสังเกตว่ามันลงล็อกพอดีนะครับ ของอาบาเล ของอาบาบูเนี่ย รู้สึกว่ามันจะอ่อนๆหน่อยนะของผมนะครับผม ส่วนของคนอื่นนี่ผมไม่รู้นะ แต่ของผมนี่มันอ่อนๆหน่อยนะครับผม โอเค แล้วก็มาเล่นโหมดติดต่อสื่อสารกันครับ ครับผม มันก็มีไฟสีแดงกระพริบตรงนี้นะครับผม โอเค เอาใหม่ได้ จะสังเกตว่าไฟเปลี่ยนจากสีเหลืองประมาณเหลืองออกเขียวครับผมเป็นสีแดงนะ โอเคครับ แล้วก็มาแปลงร่างกันนะครับผมนะ กดเหมือนเดิมครับ ครับผมก็เวลา อ่ะให้มันอ้าปากเนี่ย เสียงมันก็จะเปลี่ยนไปจากของสีแดงนะครับผม โอเค บัคริวเชน ครับผม ออกมาอีกนะ บัคริวเชน รอบสุดท้ายแล้ว ครับผม ต่อไปแล้วก็มาเล่นของอาบาเลเยลโล่นะ ครับผม โอเค ครับผมก็วิธีเอาออกนะ ก็ตะกี้เลยนะ โอเค ครับผม แล้วก็มาลองเล่นโหมดติดต่อสื่อสารครับ หวัดดีหวัดดี <laughs> นะครับผมนะ ก็ลืมบอกไปนะผมว่าเวลากดย้ำอีกครั้งเนี่ย เสียงมันก็จะดับไปนะครับผม โอเค ครับ ก็จะประมาณนี้นะ โอเคครับ แล้วก็มาแปลงร่างกันนะครับผม ครับผม มันก็จะเสียงแตกต่างจากตะกี้ แล้วก็แตกต่างจากของสีแดงนะครับผม โอเค บัคริวเชนโอเค ไม่ไม่ไม่ บาคูริวเชน ครับผมก็จะต่างจากสองอันแรกนะครับผม เอาใหม่สักรอบนะ บาคูริวเชน ต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นหน้ากากอันสุดท้ายนะผมก็คือ ตัวอะไรสักอย่างนะครับผมนะ ก็ขออภัยด้วยนะผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็รู้สึกเหมือนจะเป็นตัวเสริมของอาบาเรนโอนะครับผมที่มันเป็นหุ่นยนต์นะครับผม ครับได้แล้วเรียบร้อยครับผมลองลอง ลองใช้โหมดติดต่อสื่อสารนะ ครับผมสีก็จะเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสี เขียวครับ ไม่แน่ใจว่าเขียวหรือเหลืองนะโอเคครับมาเล่นโหมดแปลงร่างกันนะครับ ครับผมจะสังเกตได้ว่าเสียงนี้เหมือนกับเสียงของตัวสีแดงเด๊ะเลยนะครับผมนะ โอเคครับ บาคูริวเชน ครับผม ก็เหมือนสีแดงเป๊ะเลยนะครับ เอาใหม่สักรอบเนาะ ครับผมก็ ประมาณนี้แหละนะครับผมโอเคแล้วก็มาลองดูกันนะครับว่า เราถอดหน้ากากแล้วมันจะเป็นอะไรนะครับผม ครับถอดหน้ากากก็จะประมาณนี้ครับ ลองมาเล่นติดต่อสื่อสารกันนะครับ ครับผมก็จะไม่มีไฟนะ โหมดติดต่อสื่อสารจะไม่มีไฟนะครับผม ครับผมโหมดติดมันก็จะไม่มีไฟนะโอเคลองโหมดแปลงร่างครับ โอ้โหเสียงมันตุ๊กแกเลยครับแหม เข้าใจทำแล้วเนี่ย ครับผมสรุปได้ว่านะครับผม ถ้าเราไม่มีหน้ากากนะครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ครับเราเลยต้องใส่หน้ากากนะครับผมเพื่อให้มันมีไฟนะ นะครับผม ก็ให้แนะนำให้ใส่หน้ากากกันนะครับผมนะถ้าไม่อยากเล่นว่าวนะครับเอาเว้ย ขออภัยครับขออภัย ขออภัยครับไม่ได้ทะลึ่งเลยนะไม่ได้ทะลึ่งเลยเป็นไงกันบ้างครับผมกับ ดี เอ็กซ์ Dino Brace ตัวนี้นะครับผมนะก็คิดว่าเป็นลูกเล่นที่ ใช้ได้นะครับผมนะใช้ได้เปลี่ยนหน้ากากนะครับผมเปลี่ยนหน้ากากก็เปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะวินดูสวยดี นะครับผมนะ ก็เป็น เขาบอกนะว่าเป็นเซนไตเรื่องแรกนะครับผมถ้าที่ผมจำความได้คือผมดูเรื่องแรกคือเรื่องนี้นะครับผมนะ เนี่ยล่ะโถเขาดูจูเรนจงจูเรนเจอร์เจ็ตแมนกันโถเราดู อะไรเนี่ยอาบาเรนเจอร์นะครับผมเป็นเรื่องแรกอะไรอ่ะ นะครับผมนะแสดงว่าเรายังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะครับผมนะ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะการรีวิวก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับผมหรือกดไลค์ Fanpage ภูมิรีวิวทอยด้วยนะครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
アバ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 レンジャー、夢へと頑張れ。それじゃあアバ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 レンジャー、僕らの正義はただ一つ。